สวัสดีค่ะ โอรัตยาเรืองขจรค่ะ ว่ากันว่าช่วงเดือนเมษาพฤษภาทุเรียนภาคตะวันออกอย่างทุเรียนจันทบุรีและระยองจะอร่อยที่สุดจริงหรือเปล่าคะคุณผู้ชม และตอนนี้อยู่ที่ถนนประชาสงเคราะห์หรือว่าย่านตลาดห้วยขวางค่ะ ขึ้นชื่อเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนนะคะ ที่เขาจะมาซื้อของกินของใช้กันมาก โดยวันนี้แน่นอนว่าข้างหลังตอนนี้กลิ่นทุเรียนตลบอบอวนไปตลอดถนนประชาสงเคราะห์เลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้ตลาดห้วยขวางบริเวณถนนประชาสงเคราะห์ตลอดแนวเลยนะคะ มีร้านขายทุเรียนถือว่ามากกว่าหลายสิบร้านเลยค่ะ ซึ่งจะมาเฉพาะช่วงเมษาพฤษภานะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูเรื่องราวของผู้ที่นำทุเรียนมาขายกันดีกว่า เห็นเขาบอกว่าในตลาดห้วยขวางเนี่ยมีทั้งนักท่องเที่ยวจีนโดยเฉพาะคนไทยด้วยนะ ทุเรียนเลิฟเวอร์ ก็มาต่อแถวเท่าที่สังเกตเนี่ยห้าสิบห้าสิบเลยนะคะ มีทั้งต่างชาติแล้วก็มีทั้งคนไทย ช่วงนี้เป็นสวรรค์ของคนรักทุเรียนนะคะ แต่ว่าก็เป็นช่วงนาทีทองของพ่อค้าแม่ค้าที่จะขายทุเรียนในย่านนี้เช่นกัน
ได้ได้ได้นะ โลเก้าขีดครับโลเก้าขีดร้อยหกครับผม โลตก ได้เนื้อยังครับ
ได้แล้วลูกใหญ่เมื่อกี้ไป สี่ร้อยกว่า ใหญ่
ที่ขายดีมากๆในช่วงนี้เลย
ครับผมครับผมครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยแบบเห็นหลายๆร้านแบบคนต่อแถวยาวมากๆ ส่วนใหญ่เป็นคนไทยหรือคนจีน
คนจีนครับผมคนไทยก็เป็นบางส่วนส่วนมากเป็นคนจีนครับ
คือช่วงนี้เลยใช่ไหมคะ
ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยครับผม
เออเพราะว่าอะไรเห็นเขาบอกว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ทุเรียนของภาคตะวันออกอร่อยที่สุดเลย
ใช่ครับของจันทบุรีครับผม
อย่างของเรามีจากที่ไหนมาบ้างคะ
ของจันจันทบุรีที่เดียวเลยครับผม
อ๋อเน้นเป็นพันธุ์อะไร
หมอน หมอนทองครับผม
โอ้เพราะว่าที่เลือกหมอนทองมาเพราะว่าอะไร
เพราะว่าส่วนมากคนกินคนผู้บริโภคจะชอบ
อืม
จะกินเนี่ยส่วนมากกินหมอนทองอย่างเดียวครับผม
ค่ะทีนี้ถามได้ไหมว่าเราไปคัดยังไงไปลงหรือว่าไปเลือกตาม
อ๋อผมต่อจากลงมาครับผมคือคัดเกรดมา คัดเป็นไซส์เป็นอะไรมาเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไซส์ใหญ่เรียกหัวเบอร์ใหญ่
อืม อ๋อ เพราะเท่าที่ดูร้านพี่เนี่ยราคาอาจจะเหมือนจะสูงนิดนึงนี้เรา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 เน้นคุณภาพเราเน้นยังไงคะ
ใช่ครับคือเน้นว่ามัน เน้นเป็นแบบว่าเป็นเบอร์เป็นเบอร์สวยเบอร์ไม่สวยมากกว่า
อ๋อยังไงยังไงเรียกสวยสอนหน่อย
นี่ครับสวยเนี่ยลูกกลมๆเนี่ยลูกกลมๆ เนี่ยลูกกลมๆห้าพูเนี่ย
วันนี้อย่างใหญ่สุดที่มีนี่
ใช่ครับผม
ดูออกเลยเหรอว่าห้าภู
ออกครับผมเนี่ย
หนึ่งสองโอ้
สาม
ถ้าอย่างนี้ประมาณกี่โลคะ
อันนี้ประมาณสามโลห้าครับผม
สามโลห้า
ครับผม
โลละร้อยแปดสิบโอเคนะห้าภูใหญ่
ครับผม แปดเจ็ดก็ตกแล้วห้าร้อยหกสิบบาท
อ๋อแล้วลักษณะของลูกค้าที่เขามาซื้อนี่เขามาซื้อแบบทั้งลูกหรือว่าซื้อเป็นกิโลหรือเขามีรูปแบบยังไงคะ
อ๋อซื้อทั้งลูกเขาต้องขายเป็นลูกครับผมชั่งเป็นกิโลแล้วก็แกะเนื้อให้ไป
อ๋อเรา อ๋
มาดูเนื้อก่อนคือเราเนี่ยรับรับประกันเนื้อคือจะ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 กรีดเนื้อให้ดูแล้วก็ถ้าเนื้อได้ก็คือว่าถ้าลูกค้าบอกโอเคเราก็คือชั่งแล้วก็คิดราคาเป็นเงินไป
อันนี้แยกได้ไหมถ้าคนไทยส่วนใหญ่จะชอบกรอบนอกนุ่มในหรือเปล่าจะเป็นอย่างนั้นไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ผมใช่ผมใช่ครับ
แล้วถ้าคนจีนเขาชอบเนื้อยังไง
ชอบเนื้อค่อนข้างนิ่มหน่อยครับผมเนื้อสุกสุกกินเลย
อ๋อไม่เหมือนเรา อ๋อแต่ก็ต้องเป็นหมอนทองนะเขา
หมอนทองครับผม ginger ginger เรียก ginger ครับผม
อะไรนะ ginger อ๋อมีเมื่อกี้มีเรียกเราเราต้องมีเขียนภาษาจีนด้วยเท่าที่เห็นแต่ว่าคนจีนเยอะจริงๆ
ginger ครับผม ครับผมคน
ต้องไปเรียนภาษาจีนไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ต้องครับผมใช้
พูดภาษาจีนอะไรได้บ้างเรียกลองเรียกลูกค้าภาษาจีนได้ไหม
ได้ ได้นิดหน่อยครับนิดหน่อย
เช่นเช่นเช่น
คือเห่าซือก็แปลว่าอร่อยครับผม
อ่า
เห่าซือก็ว่าทุเรียนเนี่ยเห่าซือเห่าซือเป็นคนจีนจะรู้ว่าอร่อยไหมอร่อยแล้ว
เออเวลาเขาซื้อเขาซื้อที่เจอมาส่วนใหญ่ซื้อประมาณกี่ลูก
ส่วนมากคนจีนนี่
หนึ่ง
จะซื้อลูกสองลูกแต่กินเลยนะ
เหรอ
ซื้อแล้วกินเลยกินกันตรงนี้เลยส่วนมากเนี่ย
กินหน้าร้านเลย
กินเลยกินหน้าร้านเลยคือว่าอร่อยปุ๊บกินหน้าร้านแล้วก็ซื้อด้วยไปมาเจ็ดแปดคนก็คือลูกสองลูก
แสดงว่าเยอะสุดที่เคยเจอครั้งหนึ่งที่เป็นกลุ่มคนจีนเขาซื้อกันเราไปกี่ลูก
สิบสามลูกครับผม เมื่อวานเมื่อวานนี่สิบสามลูกผู้หญิงคนมาไปมาไปมาเนี่ยซื้อสิบสามลูกซื้อน้องเนี่ย
ว้าว เขาบอกเขายืนชิมหน้าร้านเขาบอกไหมว่ารสชาติ
ก็เขายืนกินอยู่ลูกแล้วเสร็จแล้วก็ไปแล้วเดี๋ยวกลับมาอีกสองลูกกลับมาอีกสามลูก
เงียบอ๋อ อ๋อรวมแล้วสิบสาม
รวมมาเมื่อวานคนเดียวสิบสามลูกผู้หญิง
อ๋อเห็นว่านอกจากที่เป็นคนจีนที่มาเที่ยวแล้วเดินตลาดห้วยขวางอยู่แล้วอะค่ะมีเป็นทัวร์มาลงด้วยเหรอ
ครับผมครับผมครับผม
ยังไงคะเป็นรถบัสมาจอด
เป็นรถบัสมาจอดฝั่งนู้นนะครับผมแล้วก็มากันเป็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 นชุดๆเลยอ่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้วัฏจักรของพ่อค้าดีกว่าบางปกติขายของอยู่ย่านห้วยขวางไหมคะ
ครับ
ขายอย่างอื่น
ปกติขายอย่างอื่นอยู่ขายของชำอยู่ในตลาดห้วยขวางครับ
อ่าแล้วเราเราจับทางยังไงเราดูแล้วแบบคนเยอะถึงควรเอาทุเรียนมาขายนะ
คือเวลาหน้าทุเรียนออกเนี่ยคือเจ๊ผมเนี่ยหน้าทุเรียนจันทบุรีออกเนี่ยเขาจะรู้จะรู้กันลงครับผมคือหน้าทุเรียนจันทร์ออกปุ๊บก็คือเริ่มขายแล้ว
อ๋อ เออ
ก็คือนั่นแหละคือวันนั่นแหละ
จะเป็นอย่างนี้มานานหลายหลายปีละ
ครับผมครับผมครับผม
เออก็จะอยู่ตรงตรงนี้ประมาณกี่เดือนคะช่วยคึกคักหลายๆร้านนี่ต้องเห็นกี่เดือน
สองเดือนก็หมดแล้วครับผมสองเดือน
เดือนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ทุเรียนมันได้ทั้งปีเราก็ไม่ไม่นิยมใช่ไหมคือช่วงนี้มันด้วยราคาด้วยอะไรด้วยไหม
ช่วงนี้คือเป็นทุเรียนตะวันออกครับ
อืมถ้าทุเรียนภาคอื่นมันจะไม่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 ฟินเหรอ
คือ คือ มันแล้วแต่คนชอบครับแต่ที่ร้านไม่ได้ขายครับผม
เออแต่ใช่เพราะว่าถ้าใครที่มาห้วยขวางนะคะก็สังเกตว่าปกติเขาก็จะมีที่เป็นรถเล่ขายทุเรียนเจอได้ตลอด
ใช่ใช่ใช่มีทั้งปีทุเรียนมีทั้งปีครับผมมีทุเรียนใต้มีทุเรียนอะไร
ทั้ง นวดทั้งปีอยู่แล้วแต่ว่าจะต่างจังหวัดจะไม่ใช่ทุเออแต่ถ้ามาช่วงพฤษภาเมษาค่ะช่วงนี้เลย
นี่แหละครับ work ที่สุด
คุณผู้ชมยาวแบบแทบจะทุกร้านแล้วทุกร้านก็คือแถวแถวยาวมากอ๋อทีนี้ถามอีกนิดนึงค่ะเห็นเขาบอกปีนี้ราคาทุเรียนด้วยความที่มันแรงเยอะอ่ะมันส่งผลเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเป็นไงมั่ง
ใช่ครับ ปีนี้จะถูกกว่าครับผม
เรารับมาถูกกว่า
ปีที่แล้วเนี่ย เวลาป่านเนี่ยนะครับเวลาระยะประมาณกลางๆเดือนเนี่ยกลางๆเดือนพฤษภาคมวานอยู่ที่ ปีที่แล้วอยู่ที่สองร้อยแปดสิบ
อืมฮะ
แต่ครับผมปีที่แล้วเนี่ย
แบบไหนสองร้อยแปดสิบ แบบ
เนี่ยครับเนี่ยหมอนทองแบบเนี้ย
ลูกใหญ่ไซส์ที่เราคัดมาแต่ปีนี้เหลือเท่าไหร่
ใช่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  ปีที่แล้วเนี่ยราคาเนี่ย ปกติเวลาเวลาประมาณกลางๆเดือนเนี่ยนะ ประมาณสองร้อยหกสิบสองร้อยแปดสิบ
อ๋อ งั้นถ้าถามคุณผู้ชมที่ดูอยู่อาจจะเป็นสายทุเรียนเหมือนกันถ้ากินทุเรียนเดือนนี้แนะนำดีที่สุด มีช่วงแบบควรจะเป็นปลายเดือนจะถูกลงไหม
ตอนนี้ทุเรียนเริ่มขึ้นแล้วครับผมมันจะหมดรุ่นแล้ว
คุณผู้ชมต้องรีบแล้วนะ
เริ่มเริ่มจะต้องกินตอนนี้เลยครับผมใช่ครับผม
จะขึ้นใช่ไหมคะ <laughs> ต้องรีบ
ช่วงนี้ work ที่สุดแล้ว
<laughs> แล้วนิดนึงแอบแอบ trick อันนี้บอกได้ไหมแบบว่า
อันนี้ไหนบอกได้นะครับ
เออคุณผู้ชมที่ชอบกินทุเรียนเมื่อกี้แอบเห็นพ่อค้าเป็น trick ได้ไหมแบบบางวันราคา ถ้าฝนตกอะไรแบบนี้ ถ้ามาบางวันก็มีเปลี่ยนราคากันเห็นเห็นเลยนะ เราเราดูยังไงคะแบบบางวันแล้วก็ดึงดูดช่องใช้การตลาดไหม
ใช่ครับผมใช่ครับผมใช่ครับผม
สุดท้ายร้านแข่งเยอะมากๆ สิ่งที่เราแข่งขันกับร้านอื่นๆ คืออะไรที่นี่ร้าน
คุณภาพครับผม คุณภาพรับประกันเนื้อคือดูเนื้อก่อนแล้วก็ลูกค้าชอบเนื้อแบบไหนคือว่าเจาะดูให้ดูเนื้อก่อนแล้วเนื้อโอเคเนื้อก็เอาไปเราไม่ขายเพราะว่าต้องเอาต้องบังคับลูกค้านะคือตามใจลูกค้าครับผม
แต่ส่วนใหญ่ที่แตกต่างบางร้านเขาก็เอาพันธุ์อื่นมาขายอย่างก้านยาว
ใช่ครับผม
เนาะก็แล้วแต่คนชอบแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมอนทองอ่าเดี๋ยวต้องปล่อยบังไปขายแล้วเพราะว่าตอนนี้คนเริ่มต่อแถวแล้วค่ะ
ใช่ครับผม ครับขอบคุณมากครับผม
อ่า
อันเนื้อไปไหนบอกได้เลยนะครับ
และนี่ค่ะคือทุเรียนจันทบุรีนะคะที่ได้มาแล้วอยู่ในมือ ต้องบอกว่าจากการที่เดินมาจากหลาย ๆ ร้านนะคะ ก็เห็นการแข่งขันในย่านนี้ก็ค่อนข้างแข่งขันสูงทั้งในด้านของราคาหรือว่าลูกค้าก็จะเลือกตามแต่ละสายพันธุ์นะคะ แต่เท่าที่สังเกตค่ะคุณผู้ชมแม่ค้าย่านนี้นะ แม้ว่าลูกค้าจะมาต่อแถวเยอะนะ การบริการนะคะปีนี้สังเกตว่ามีการบริการที่ดีนะ แม้ว่าจะแถวรอนานนะคะ แต่ว่าแม่ค้าหลาย ๆ ร้านเนี่ยแถวยาวใช่ไหมคะแต่เขาก็จะพยายามไปถามไถ่ลูกค้านะว่า เนื้ออะไรคะเนื้ออะไรคะทำให้ลูกค้าไม่รู้สึกว่ารอนาน แล้วก็บางร้านอย่างที่สัมภาษณ์ไปค่ะว่า ช่วงนี้นักท่องเที่ยวจีนเยอะใช่ไหมคะก็ต้องไปฝึกภาษาจีนคำว่าทุเรียนคำว่าทุเรียนอร่อยเชิญชวนทุเรียนนะคะ ก็เป็นหนึ่งหนึ่งการปรับตัวนะของพ่อค้าแม่ค้าทุเรียนในย่านนี้ค่ะ วันนี้สวัสดีชาวโลกลาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ